ครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูจุลินทรีย์ครับนี่ ที่เราทำไว้นะครับ ผลปรากฏว่าได้ผลนะครับ นี่เลย นึกว่าจะไม่ได้ผลซะแล้วนะครับ แต่ ตอนนี้ก็ได้14วันแล้วนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงครับ สีนี้คือ ออกมาเข้มข้นเลยนะครับ แต่ยังมีบางขวดที่ สีจางๆอยู่นะครับ ยังไม่เข้ม แต่ก็มี1ขวดนะครับที่ไม่ได้ผล เกิดจากอะไรเราก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ ทำมา11ขวด ได้มา10ขวดก็โอเคแล้วนะครับ นี่เลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ สูตรก็คืออย่างที่บอกไว้ ตอนที่1นะครับ EP 1ครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ถ้าใครอยากลองทำดูก็ไปทำได้นะครับ สูตรตามนั้นเลยนะครับ นี่คือ14วันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ลองทำกันดูได้นะครับ